สวัสดีค่ะสารคาม USA ค่ะ มื้อนี้นะคะ เตรียมของสิไปแคมปิ้งหรือว่าไป นอนเต็นท์กางเต็นท์นอนในป่าเนาะค่ะ ไป4-5มื้อเนาะค่ะเนาะ แฟนกับนี่กับเตรียมของเนาะค่ะเนาะนี่คือที่นอนกับผ้าห่มเนาะค่ะเนาะ เบิ่งพี่น้อง นี่คือเต็นท์เนาะค่ะ มื้ออื่นเนาะค่ะปืนเสาก็สิขนลงไปรถเนาะค่ะ นี่คือเต็นท์นะคะ นี่กับที่นอนเนาะค่ะ ไปกับกลางออกอะ ลมมันกับสีเข่าเนาะค่ะนี่ค่ะ อันนี้คือพวกผ้าห่ม หมอนเนาะค่ะเนาะหรือว่าผ้าเช็ดโตอีหยังเฮานี่แหละค่ะ ของ สำคัญล่ะค่ะ นี่กะเตรียมหมดทุกอย่างเลยเด้อค่ะ นี่คือเปลไหมค่ะ ผูกใส่ต้นไม้นอนไหมคะนี่ หลุดมือค่ะ <laughs> อันนี้คือ นี่ก็เป็นผ้าห่มเนาะค่ะ แบบ ไอ้นี่นะคะ แฟนเพิ่นซื้อเนาะค่ะเนาะเบิ่งพี่น้อง นี่ค่ะ ไปสองคนเนาะค่ะ แต่ว่าเพิ่นก็มีนัดกับหมู่ไปพายเรือแม่น้ำเนาะค่ะเนาะ กับหมู่วันอาทิตย์เนาะค่ะ แฟนมีหยุด4มื้อเนาะค่ะศุกร์เสาร์อาทิตย์จันทร์เนาะค่ะ อันนี้เป็นพวกกับข้าวแห้งเนาะค่ะ พวก ข้าวสารพวกเกลือพริกอีหยังที่เตรียมไปล่ะค่ะ ก็ไปเอสมาร์ทมาเนาะค่ะเนาะเลยไปซื้อบักถั่วมาสิต้มเนาะค่ะเนาะต้มแล้วก็กินไปนำรถเนาะค่ะ เพราะว่าการเดินทางมันโดนเนาะค่ะก็เลย มันจั่งบ่น่าเบื่อเนาะค่ะ นี่ก็พวกส้มพวกแอปเปิลล่ะค่ะ เอาไปประมาณ5มื้อล่ะค่ะ ไปกิน น้ำนี่ก็สองคนเนาะค่ะ เวลาเราไปย่างป่าไหมค่ะ กับผู้ละขวดเนาะค่ะ ไป นี่เป็นถุงเนาะค่ะ ถุง นี่เอามาจากเมืองไทยล่ะค่ะ แต่ว่าข้างในนี่ ไอ้พวกซิดเบ็ดไหมค่ะ บักหลายเลยค่ะ เพราะว่าแฟนกับนี่เป็นคนมัก ซิดเบ็ดตกเบ็ดไหมค่ะนี่ค่ะหมู่กันกับไปเนาะค่ะพายเรือไผเรือมันเนาะพี่น้อง หลายอย่างค่ะ อันนี้ก็เป็นของแฟนเนาะค่ะเนาะเพิ่นมากินเนาะค่ะ เวลาไปกางเต็นท์แล้วก็นั่งเบิ่งหนังสือจั่งซี้รีแลกซ์ ก็กินของเพิ่นไปเนาะค่ะเนาะนี่4มื้อเนาะค่ะ5มื้อ นี่ก็เป็นโต๊ะหรือว่าแช่ไหมค่ะนั่ง เวลาเรานั่งริมแม่น้ำเนาะค่ะเรากางเต็นท์อยู่ป่ามันสิมีหม้องให้เรากางเต็นท์แม่นพี่น้องก็เอาโต๊ะหรือว่าแช่เนาะภาษาบ้านเขาเอิ้นแช่เอาไปนั่งเนาะค่ะ นี่เต็นท์ค่ะ เอาไปกาง บักใหญ่ๆแหมค่ะ เวลาลมฝนนี่หยังมากกะกันได้เนาะค่ะ บัดนี้ก็ cooler นี่เนาะค่ะก็เป็นพวก ใส่น้ำแข็งพี่น้อง ใส่พวกน้ำโซดา พวก อาหารที่เฮาสิเอาไปพวกอาหารสดล่ะค่ะ พวกไก่พวกหมูพวก นั่นที่เฮาเอาไปย่างอิหยังซี้ล่ะค่ะเฮาก็ อัดแข็งเนาะค่ะ แล้วก็เอาใส่ไปใส่น้ำแข็งแล้วก็ใส่น้ำใส่ผักไปเนาะค่ะ พวก cooler เนี่ย นี่ค่ะ ของกิน น้ำดื่มก็มีโซดาเด้อค่ะบ่แม่นเบียร์โซดารสนั่นรสนี่นี่ค่ะก็ Diet Coke เนาะค่ะเนาะ แล้วก็ของสดหลายอย่างอยู่ในตู้เย็นค่ะ นี่เกิบไปซื้อมาใหม่ค่ะ เพราะว่าเฮาบ่ได้ไปนั่นเนาะค่ะซื้อแบบ ใส่เพราะว่าไป ย่างป่าไปขี่เรือต้องใส่เกิบแบบว่าอยู่ในน้ำได้จั่งซี้นะคะ ก็บ่มีหยังหลายเอามาเว้าให้ฟังเนาะค่ะว่า นี่กับแฟนเป็นคนไปมักแคมปิ้งหรือว่ากางเต็นท์นอนแล้วไปค่ะ หม้องใดมีป่าหรือว่านั่นเฮาก็ไปค่ะ ไปกับแฟนเนาะก็เตรียม ทุกอย่างยาอิหยัง มีหมดซุอย่างค่ะเฮาไปเฮาก็เตรียมพร้อมทุกอย่างล่ะค่ะก็มาเว้าให้ฟังเนาะค่ะ แคมปิ้งมันก็มี หลายแบบเนาะค่ะ บางคนก็ไปเช่าเป็นห้องไหมค่ะ เป็นบ้านเป็นหลังแบบว่า มีไฟฟ้าแต่มีแอร์มีหยังบางคนเขาก็ไปแบบ ไปบ้านรถไหมค่ะ ไปรถแต่ว่านอนในรถแต่ว่ามันเป็นบ้านเนาะค่ะ แต่นี่กับแฟนเป็นคนมักแบบธรรมชาติแบบว่านอนเต็นท์แล้วก็ได้ยินเสียงนั่นเสียงนี่เสียงนกเสียงหยังค่ะ กับก็เลยเอาเต็นท์เลือกสิซื้อเต็นท์เนาะค่ะเนาะ ซื้อเต็นท์ ไปเนาะค่ะเนาะมักนอนมักสบายสบายไหมค่ะ ไปสองคนเนาะค่ะเนาะ บอกให้ฟังค่ะพ้อกันคลิปหน้าเด้อค่ะ กับสารคาม USA ค่ะ ในกะไป แคมปิ้งเนาะค่ะ มีแผนหลายอย่างพี่น้อง ไปละค่ะ อย่าลืมกด Subscribe กดไลค์กดแชร์ให้ได้ด้วยค่ะ บ๊ายบาย ไอ้น่ารักไหม
ที่สุด